พวกเรามาจากสกรระดับอำเภอคีรีมาศดิฉันนางสาวทิชามนคงตังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกรัตน์ไตรวงย้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองเพียรวังเสนานะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานผลิตภัณฑ์วัตกรรมจากขยะผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาค่ะ ที่มาและความสำคัญ ผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาได้แนวคิดจากการนำผักตบชวามาใช้ประโยชน์ ซึ่งตามแม่น้ำลำคลองจะพบผักตบชวา หนึ่งในต้นเหตุที่ทำลายระบบนิเวศ เราจะเก็บยังไงก็ไม่หมดนะคะ จึงได้แนวคิดสร้างสรรค์งานฝีมือหัตถกรรมจากผักตบชวาเป็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ เช่นกระเป๋ากล่องดินสอและกล่องกระดาษทิชชู่เป็นต้น ซึ่งเป็นของการใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถนำมาสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์และเพิ่มพูนรายได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาและออกแบบผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา 2. เพื่อสร้างชิ้นงานผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำนะคะ
ขั้นตอนการสานตะกร้าจากผักตบชวานะคะ เราจะต้องไปตัดผักตบชวาจากแหล่งแม่น้ำลำคลองก่อนค่ะ แล้วนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำมาผ่าครึ่งใส่สารกันราหรือสารโซเดียมเบนโซเอต 1-2 ชั่วโมง และนำมาตากแดด 3-4 วันหรือจนกว่าจะแห้งสนิทนะคะ จากนั้นเราก็มาทำเป็นเส้นเพื่อที่ได้ตามต้องการ การสานนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ตูด ตูดนี่จะการสานทับเส้นคมเส้นนะคะ แล้วเริ่มที่ไพสามไพสามนี่จะเป็นการขึ้นตัวนะคะ แล้วก็หนึ่งรอบ เราจะใช้ไพสองประมาณ6แถวค่ะ ใช้ไพสามนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดค่ะ แล้วเล่นลวดลายโดยการใช้เปียนะคะ ประมาณ6แถวค่ะ และใช้ไพสามขั้นไม่ให้หลุดค่ะ แล้วใช้ไพสองนะคะ ประมาณ 3-4 แถว จากนั้นเราก็จะได้เหลือตรงนี้ประมาณความยาวก็พอได้ค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มด้ามหมอนนะคะ เก็บเข้าไปข้างในค่ะ จากนั้นเราจะไปทากาวค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตะกร้าของเรา และนำไปตากแดด แล้วนำมาทาแลกเกอร์ค่ะ แล้วนำไปตากแดดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอันเสร็จที่ได้ตะกร้าสวยงามแล้วค่ะ
สรุปผลการศึกษาค่ะ การศึกษาการทำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา เราสามารถนำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา มาใช้ในชีวิตประจำวัน และยังต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบอื่น ๆ มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ เป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เล็งเห็นคุณค่าของผักตบชวา และเป็นการฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำมาจำหน่ายหรือเป็นของฝากอีกทั้ง ยังนำมาพัฒนาเป็นอาชีพเสริมได้อีกต่อไปค่ะ